รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูณติการบุตรดีนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ อยู่ที่โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นะคะที่นักเรียนจะต้องใช้เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ส่องดูในการขยายขนาดของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าดังนี้ค่ะ
ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ เลนส์ใกล้วัตถุ เป็นเลนส์ที่อยู่ใกล้กับแผ่นสไลด์หรือวัตถุ ทำหน้าที่รวมแสงจากวัตถุ ส่งไปยังเลนส์ใกล้ตา ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น และทำให้เห็นรายละเอียดของภาพดีขึ้น ภาพที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุ เป็นภาพจริงหัวกลับ เลนส์ใกล้ตา เป็นเลนส์ที่อยู่บนสุดของลำกล้อง โดยทั่วไปมีกำลังขยาย 10 เท่า หรือ 15 เท่า ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยภาพที่ได้เป็นภาพเสมือนหัวกลับ ลำกล้องทำหน้าที่ยึดระหว่างเลนส์ตากับเลนส์ใกล้วัตถุ แขนทำหน้าที่ยึดระหว่างลำกล้องกับฐาน แท่นวางวัตถุทำหน้าที่รองรับสไลด์ที่ต้องการศึกษา ฐานทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของกล้อง ปุ่มปรับภาพหยาบทำหน้าที่ปรับภาพภายใต้กำลังขยายต่ำ ปุ่มปรับภาพละเอียดทำหน้าที่ปรับภาพทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ไดอะแฟรมทำหน้าที่ปรับปริมาณแสงให้เข้าสู่เลนส์ในปริมาณที่ต้องการ